ในส่วนของป้อมจราจรเนี่ยนะครับมีการรายงานออกมาว่าเจ้าหน้าที่เข้าไปเก็บหลักฐานที่สน.ส่วนแยกพญาไทที่ป้อมจราจรเนี่ยหลังจากที่เมื่อวานนี้ กลุ่มผู้ชุมนุมเข้าไปเผา ความเสียหายนี่นับล้านเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ
ซึ่งกองพิสูจน์หลักฐานเขาก็ไปเก็บหลักฐานนะครับที่สถานีตำรวจส่วนแยกอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิซึ่งเป็นสถานีตำรวจส่วนแยกของสน.พญาไทและป้อมจราจรสน.พญาไทเขา ที่ติดอยู่กับบริเวณอนุสาวรีย์ชัยหัวมุมเกาะพญาไทหลังจากที่ถูกกลุ่มคนร้ายทุบกระจกและทรัพย์สินพังยับเยินก่อนจะวางเพลิงเผาวอดเสียหาย ซึ่งจากการตรวจสอบเนี่ยนะครับ พบว่าสน.ส่วนแยกเนี่ยมีลักษณะเป็นอาคารชั้นเดียวกว้างห้าเมตรยาวสิบเมตรเท่านั้นเองได้รับความเสียหายตัวอาคารถูกเผาและทรัพย์สินภายในเครื่องใช้สำนักงานกล้องวงจรปิดเนี่ยเสียหายทั้งหมดเลย
อืม
มูลค่าความเสียหายประมาณ หกถึงเจ็ด ล้านบาทส่วนป้อมจราจรที่ติดกันเนี่ยนะครับเป็นอาคารสองชั้นกว้างสี่เมตรยาวแปดเมตรนั้นก็ถูกทำลายกระจกแตกทุกบานทั้งชั้นหนึ่งชั้นสองทรัพย์สินภายในเสียหายทั้งหมดเหมือนกันค่าเสียหายประมาณ สองถึงสาม แสนบาท ทั้งสองจุดเนี่ยนะครับทั้งภายในและบริเวณโดยรอบก็พบระเบิดปิงปองที่ขว้างมาแล้วไม่ระเบิดอีกจำนวนหนึ่งพร้อมกับเก็บอุปกรณ์บางส่วนที่คาดว่าจะใช้ในการวางเพลิงนะครับเป็นหลักฐานเพื่อติดตามคนร้ายเนี่ยมาดำเนินคดีกันต่อไป ซึ่งนะครับ สำหรับสถานีตำรวจส่วนแยกอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิก็เป็นสถานีตำรวจส่วนแยกของสน.พญาไทที่จัดขึ้นเพื่อเป็นหน่วยบริการประชาชนนอกพื้นที่เนี่ยนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งที่มีการรายงานกันขึ้นมาเป็นการกระจายการบริการสู่ประชาชนลดความแออัดของสถานีตำรวจหลักเข้าถึงที่เกิดเหตุได้อย่างรวดเร็วนะครับเพราะว่าพื้นที่นี้ประชากรหนาแน่นเป็นศูนย์กลางคมนาคมมีความเจริญทางเศรษฐกิจล่อแหลมต่อการเกิดอาชญากรรม
ค่ะ
แล้วก็เปิดมาเมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมานี้เองเป็นสถานีนำร่องด้วยนางแอนของบชน.
ค่ะ
นะครับ
อืม
ซึ่งท่านผบตผบตรเนี่ยก็ได้มาตรวจเยี่ยมไปเมื่อวันที่สี่มิถุนายนที่ผ่านมานี้เองก่อนจะเมื่อวานนี้ถูกกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยเผาวอดเสียหายเลยนะครับเป็นอย่างนั้นแหละครับ
ค่ะ